ภาพนี้นะครับก็ เป็นธารน้ำแข็ง เราพอจะมองไหมนะครับนี่แหละเป็นธารน้ำแข็งนะครับก็คือเป็นเหมือนกับแม่น้ำเลย นะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่การไหลของของเหลวมันเป็นการไหลของของแข็งแทน นะครับ ภาพนี้นะครับก็คือเป็น เรียกว่าอะไรเป็นทางเป็นเหวไม่ใช่สิ เป็นหลุมเขาเรียกว่าเป็นลุ่มของเทือกเขาอะนะครับเหมือนตรงเนี้ยก็เป็นเทือกเขาหนึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเทือกเขาหนึ่งแล้วมีทางน้ำให้ไหลผ่านแต่น้ำมันไม่ไหลเป็นของเหลวมันไหลเป็นของแข็งแทน นะครับซึ่งนี่แหละเขาเรียกว่าธารน้ำแข็งนะครับแล้วมันเกิดการกร่อนยังไงนะครับของหินก็เนี่ยนะครับด้านข้างเนี้ยของ เทือกเขา นะครับจะถูกการสัมผัสโดยตรงกับธารน้ำแข็งเราเห็นไหมนะครับเนี่ยจะเกิดการครูดกันแถวๆเนี้ย นะครับขอบหรือขอบฝั่งนี้ก็ได้หรือจะเป็นด้านล่างของธารน้ำแข็งก็ได้ที่มันปกคลุมอยู่ นะครับ ธารน้ำแข็งเนี่ยเป็นของแข็ง ซึ่งมันไหลลงด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก นะครับไหลลงเรื่อยๆมันก็จะเกิดการครูดการขูด การบดการขยี้ของธารน้ำแข็งแล้วก็หิน นะครับทำให้ พวก ด้านข้างเนี่ยหรือว่าด้านล่างของทางของไอเนี่ยทางของน้ำแข็งเนี่ยมันเกิดการเสียดสีกันนะครับจึงเกิดการกร่อน ของหินได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว เขียนกำกับไว้หน่อยนะครับ การเคลื่อนที่ ของ ธารน้ำแข็ง นะครับ เขาเรียกว่าไหลเขาเนาะไอเนี้ยพวกเนี้ยเขาเรียกว่าไหลเขา ไหลไปตามไหลเขา การเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็ง ตามไหลเขา นะครับ ด้วยแรงโน้มถ่วง นะครับเมื่อไหลด้วยแรงโน้มถ่วงเนี่ยธารน้ำแข็งเหล่านี้นะครับก็จะครูดหรือ กดทับหรือว่าบดหินต่างๆนะครับเขียนว่าอะไรดี ไหลตามไหลเขาด้วยแรงโน้มถ่วง นะครับทำให้ มวลน้ำแข็ง นะครับ เกิดการบด ถู ขูด ขีด เขียนไม่หมด นะครับ กระแทก นะครับ หิน จึงกร่อน นะครับนี่คือภาพที่2เกี่ยวกับธารน้ำแข็ง แล้วก็ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพนี้ เป็นภาพในถ้ำเหมือนเดิมแต่ว่า โฟกัสอีกตรงที่หนึ่ง นี่ก็คือการกร่อนเหมือนกันนะครับเป็นภาพนี้ เป็นถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับ เราจะเห็นไอ้นี่อยู่กำลัง มีอะไรเขาเรียกว่าหินงอกหินย้อยใช่ไหม นะครับ ด้านบนเราจะเรียกว่าหิน ย้อย ส่วนด้านล่างตรงเพดานเราจะเรียกว่าหินย้อยส่วนตรงพื้นถ้ำเราจะเรียกว่าหินงอก นะครับซึ่งมันเกิดหินงอกหินย้อยได้ยังไงนะครับมันก็อยู่ในหัวข้อของการกร่อนนี่แหละ นะครับเรามาดูนะครับ อันนี้ครูก็จะอธิบายด้วยสมการเคมีเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมเลยกรดตัวเดิมเลยเหมือนกับการผุพังทางเคมีเมื่อกี้เลยนะครับตัวนี้เหมือนเดิม คาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำปฏิกิริยากับน้ำฝนเหมือนเดิม นะครับได้ตัวเดิมเลย H2CO เดี๋ยว H2CO3 นะครับเป็นกรดแล้วนะเมื่อกี้ กรดคาร์บอนิก นะครับทีนี้เหมือนเดิมกรดคาร์บอนิกนะครับ จะทำปฏิกิริยากับหินปูนเหมือนเดิมแคลเซียมคาร์บอเนต ทำปฏิกิริยาหินปูนเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งที่แล้วเราจบไปแค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันต่อยอดนะครับสองตัวเนี้ยทำปฏิกิริยากันนะครับเราจะได้ปฏิกิริยาที่ชื่อว่า ตัวนี้นะครับแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอน นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอน นะครับ แคลเซียม ไฮโดรเจน คาร์บอน นะครับทีนี้แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอนตัวนี้แหละครับ ที่เป็นตัวทำให้เกิดพวกหินงอกหินย้อย นะครับเพราะว่าอะไรนี่ไงนะครับตอนแรก คาร์บอนทำปฏิกิริยากับน้ำฝนถูกไหมนะครับได้กรดมาตัวหนึ่ง นะครับแล้วกรดเหล่านี้ไปทำปฏิกิริยากับพวกหินปูนนะครับหินปูนก็คือพวก ผนังถ้ำเหล่านี้นะครับทำปฏิกิริยากันปุ๊บมันจะได้สาร ละลายที่เรียกว่าแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอน นะครับลอยหรือว่าไหลอยู่ตาม เพดานถ้ำหรือหยดลงมา ตามเนี่ยนะครับเวลาไหลลงมาตามเพดานปุ๊บมันก็จะหยดลงมาถูกไหมนะครับนี่แหละนะครับเวลาเราเข้าไปในถ้ำเห็นหินงอกหินย้อยแล้วมีน้ำหยดอยู่นะครับซึ่งน้ำที่หยดอยู่เนี่ยมันจะประกอบด้วยสาร แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอนอยู่ นะครับ แล้ว มันเกิดมาได้ไงนะครับพวกหินงอกหินย้อยก็เกิดจากตัวนี้นะครับ ไอแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอน นะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เวลาผ่านไป เวลาผ่านไปปุ๊บมันเป็นสารละลาย สารละลายหมายความว่ามันมีของเหลวถูกไหมของเหลวกับ ให้เรานึกถึงน้ำเกลือนะครับการทำนาเกลือ เวลาเขาจะเอาเกลือมาใช้ได้เขาต้องให้ น้ำระเหยออกไปก่อนถึงจะเหลือเป็นผลึกเกลือ ก็ในแนวเดียวกันกับหินงอกหินย้อยนะครับสารตัวเนี้ยเป็นสารละลายอยู่ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปน้ำจะระเหยนะครับเวลาน้ำระเหยปุ๊บก็จะเหลือเป็นหินปูน หรือเหลือเป็นตะกอนแข็งๆนะครับซึ่งก็คือหินงอกกับหินย้อยนั่นเอง นะครับ แค่นั้นนะครับหลักการมันเวลาผ่านไปนะครับ จะได้เป็นตัวนี้เหมือนเดิม หินปูนเห็นไหมแคลเซียม คาร์บอน มันจะได้แคลเซียมคาร์บอนแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ น้ำ นะครับ ของสารตัวเนี้ย เนาะแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอนเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะได้ตัวเดิมเห็นไหม หินปูน เมื่อน้ำระเหยออกไปนะครับน้ำก็อยู่นี่ แล้วก็ได้แก๊สคาร์บอน แปลว่าในถ้ำเนี่ยจะมีแก๊สคาร์บอนอยู่เยอะ นะครับอันนี้ก็คือคาร์บอนเนาะผมไม่เขียนละ เราน่าจะดูออกจากสัญลักษณ์ นะครับนี่ก็คือหลักการที่ทำให้เกิดการกร่อน นะครับเกิดเป็นหินงอกหินย้อยตามถ้ำนะครับจากสมการนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเขียนกำกับไว้หน่อย ว่าหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นยังไงนะครับค้างอีกแล้ว ตัวนี้นะครับที่ทำให้เกิดหินงอกหินย้อย เพราะว่าเวลาผ่านไปนะครับเนี่ยเวลาผ่านไป ทีนี้หินงอกนะครับ คำว่าหินงอก มาเขียนตรงนี้นะ หินงอกนะครับก็คือเป็นสารละลายหรือเป็นหินปูนตัวนี้นะครับ เป็นหินปูน หรือว่าเป็นสารละลายตัวนี้ นะครับ ผุด นะครับผุดจากพื้นถ้ำ ผุดจากพื้นถ้ำเราเรียกว่าหินงอกส่วน หินย้อย นะครับมันก็คือหินปูนตัวเดิมเลย นะครับแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ผุด จากเพดานถ้ำ นะครับ นี่ก็คือเป็นการเกิดหินงอกหินย้อย จากสมการนี้นะครับ จากสารละลายตัวนี้ เนาะทีนี้ครูจะมาอธิบายว่าทำไม คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันผสมกับน้ำฝนมันเป็นกรดคาร์บอนิกแต่ทำไมมันไม่เรียกว่าฝนกรด นะครับ คำว่าฝนกรดเนี่ย มันต้องเป็นกรดที่แรง นะครับแต่กรดคาร์บอนิกมันเป็นกรดอ่อน นะครับมันเป็นกรดอ่อนซึ่งสเกลของค่า pH มันคือเท่าไหร่ละนะครับครูมาอธิบายค่านี้นะ14ไหม14ถึง1ใช่ไหมซึ่งค่า7จะเป็นกลางใช่ไหม อันนี้ครูมันก็ ค่า7จะเป็นกลาง ส่วน6ถึง1กับ8ถึง146ถึง1เนี่ยจะเป็นกรด4 8ถึง14จะเป็นกลางเราเข้าใจ อันนี้ไหมช่วงนี้ที่ครูแบ่งนะครับช่วงใหญ่ที่ครูแบ่งคือ1ถึง14นะครับครูเขียน1ฝั่งซ้ายนะครูเขียน1ฝั่งขวา14ฝั่งซ้ายนะครับ แล้ว7อ่ะมันคือกลาง นะครับ7มันคือกลางส่วน6ลงไปถึง1อ่ะเขาเรียกว่ากรดส่วน8ขึ้นไปถึง14เขาเรียกว่าเบสนะครับครูเขียนว่ากลางเฉยเลย นะครับกรดเบสจะเรียกว่าเบสก็ได้ นะครับเป็นเบส หรือกรดเบสก็ได้นะครับแล้วแต่เราเรียก ทีนี้นะครับ คำว่ากรดแก่กับกรดอ่อน เราคิดว่าเลข6กับเลข1อันไหนกรดแก่อันไหนกรดอ่อน อันนี้ครูถาม ยังอยู่ไหมนะครับหรือหายไปแล้ว
อยู่ครับ
เราคิดว่าเลข6กับเลข1อันไหนเป็นกรดแก่อันไหนเป็นกรดอ่อน
เลขหกกดแก่เลขหนึ่งกดอ่อน
นะครับเอาใหม่เนาะ กรดที่อ่อนมันคือเลขที่มากนะครับ ส่วนเลขที่น้อยมันคือกรดแก่ นะครับแปลว่าถ้าเลขยิ่งน้อยลงไป กรดจะมีความแก่ที่มากขึ้นแปลว่าอันตรายต่อเรามากขึ้น นะครับเราดูค่านี้ก็ได้นะครับค่าจากสเกลเนี่ยที่ครูวาดไว้เห็นไหมเลข7มันคือกลาง เห็นไหมครับเลข7มันคือกลางดังนั้นถ้าเพิ่งเบี่ยงไปหมายเลขหนึ่งแปลว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นกรด เพิ่งเริ่มเป็นกรดเหมือนกันเลข8มัน ก็แค่เพิ่งเริ่มเป็นเบส นะครับ7มันเป็นกลางไง นะครับดังนั้นกลางปุ๊บมาแก่เลยไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆค่อยๆเข้มอ่ะนะครับ6ก็เริ่มค่อยๆเป็นกรด กรดค่อยๆเป็นนะครับก็เป็นกรดอ่อนก่อน5ก็เริ่มจะเข้มขึ้นมานิดนึง4ก็เริ่มจะเป็นกรดที่เริ่มแก่แล้ว3ก็แก่ขึ้นมาหน่อย2ก็แก่1ก็แก่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือกรด เนาะในทางเดียวกัน เบส8ก็จะเริ่มเป็นเบส9ก็เป็นเบสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มจะ เบสแก่10ก็เริ่มเบสแก่11ก็แก่ลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นสเกล ไล่ไป นะครับถึงไหนละเมื่อกี้ ทีนี้ทำไมนะครับเขาไม่เรียกกรดคาร์บอนิกเป็นฝนกรดเพราะว่ากรดคาร์บอนิก มันเป็นกรดอ่อนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวครูลบก่อน กรดคาร์บอนิกมันเป็นกรดอ่อนซึ่งกรดคาร์บอนิกมันมีค่า pH ที่ 4.5 นะครับมันก็อ่อนอยู่ ระดับหนึ่ง นะหายแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับพวกกรดคาร์บอนิกเนี่ยมันเป็นกรดอ่อน เนาะทีเนี้ยไอ้พวกกรดแก่หรือว่าฝนกรดเนี่ย มันคือตัวไหนครับเรามาดูนะครับ คำว่าฝนกรด มันจะมีแก๊สตัวหนึ่งที่ชื่อ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอีกตัวหนึ่งเรียกว่าไนโตรเจนไดออกไซด์ นะครับมันคือแก๊สสองตัวนี้ที่ทำให้เกิดฝนกรด นะครับซัลเฟอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นะครับทำปฏิกิริยากับน้ำฝน ไนโตรเจนออกไซด์ทำปฏิกิริยากับน้ำฝน มันจะได้ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นะครับมันจะได้ตัวนี้ นะครับกรดซัลฟิวริก ส่วนไนโตรเจนออกไซด์ มันจะได้ตัวนี้ นะครับกรดไนตริก ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าฝนกรดเพราะว่าเป็นกรดแก่ สองตัวเนี้ยมีค่า pH ถ้าครูจำไม่ผิดก็ประมาณ 0.5 นะครับซึ่งเห็นไหมมันห่างจาก 4.5 มาก นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันประมาณ 4.5 นะครับกรดคาร์บอนิก ยังเป็นกรดอ่อนอยู่ส่วนไอ้พวกซัลฟิวริกกับไนตริกเนี่ยมันเป็นกรดแก่ นะครับ ซึ่งกรดแก่เหล่านี้เราเรียกว่าฝนกรด นะครับถูกผิวเราเนี่ยผิวเราจะไหม้หรือว่าอะไรยังไงได้ นะครับ ซึ่งเรื่องการอะไรเรื่องฝนกรดก็ค่อยว่ากันเนาะ นะครับ เป็นยังไงวิธีป้องกันวิธีแก้ไขก็ค่อยว่ากันอ่ะนี่ก็จบนะครับสำหรับเรื่องหินงอกหินย้อย ต่อมา วันนี้น่าจะได้แค่ การก่อนส่วนการสะสมตัวของตะกอนน่าจะต้องอาทิตย์หน้านะครับ ต่อมาภาพสุดท้ายเดี๋ยวครูให้ดูภาพนี้ ภาพนี้เราเห็นอะไร นะครับภาพนี้เนี่ยเป็นแป้นหินนะครับตามภาพเลย 6.21 เนี่ย นะครับ เป็นแป้นหินซึ่ง มันเป็นผลการกร่อนอันนี้ยังอยู่ในหัวข้อการกร่อนนะครับมันเป็นผลการกร่อนที่เกิดจาก ลม นะครับเกิดจากลม ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะนะครับลมมันทำให้เกิดการกร่อน มันมีประสิทธิภาพน้อยที่สุด ถ้าเทียบกับน้ำเทียบกับ พวกธารน้ำแข็ง นะครับลมเนี่ยมันก็แค่เป็นอากาศมันจะไปกร่อนใครได้ถูกไหมนะครับมันเบา มันสัมผัสเบาๆถ้าเทียบกับน้ำกับธารน้ำแข็ง นะครับถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับพื้นที่โล่งๆหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มี อะไรต้นไม้อะไรแบบต่างๆเหล่านี้นะครับลมจะมีผลต่อการกร่อนน้อยมาก นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง นะครับไม่มีต้นไม้ไม่มีพืชคลุมดิน นะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งเหมือนทะเลทรายนะครับลมจะมีผลต่อการกร่อนมาก นะครับเช่นก็นึกง่ายๆเลย ทะเลทรายนะครับเราจะเห็นไหมทะเลทรายจะเป็นคลื่นๆนะครับเป็นคลื่นๆทะเลทราย เดี๋ยวครูเราน่าจะนึกออกเนาะ เดี๋ยวเราครูหาก่อน อย่างเงี้ย เดี๋ยวครูแคปภาพไปให้ เนี่ยนะครับทะเลทราย เห็นไหม ไอ้พวกนี้นะครับไม่มีพืชคลุมดิน พื้นที่แห้งแล้งนะครับอากาศร้อนอย่างเงี้ยลมจะมีผลต่อการกร่อนก็เห็นไหมเราจะเห็นริ้วๆ เป็นริ้วๆเนี่ยนะครับนี่คือปัจจัยของการกร่อนของลม นะครับมันก็จะทำให้สภาพพื้นที่ผิวของทะเลทรายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่เหมือนเดิมตลอดเวลา นะครับนี่ก็เป็นธรณีสันฐานที่อีกแบบหนึ่งของทะเลทรายนะครับโดยปัจจัยก็คือลม เนาะส่วนไหนเนี่ยนะครับแป้นหินเนี่ย มันก็ มีลมสักส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ครูว่าน่าจะเป็นน้ำซะมากกว่านะครับที่ว่ากร่อนหินให้เป็นอย่างเงี้ย นะครับ ก็แค่นี้ นะครับสำหรับเรื่องการกร่อน จบ นะครับจบไปแค่นี้แล้วก็ ขึ้นในนี้ไว้ นะครับตัวที่3ของเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับก็คือ การสะสมตัวของตะกอน นะครับนี่คือการสะสมตัวของตะกอนมีไม่เยอะหรอกแต่ว่าดูจากเวลาแล้วน่าจะไม่ทันนะครับค่อยมา อาทิตย์หน้าดีกว่านะครับว่าการสะสมตัวของตะกอนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้มีเวลาอธิบาย เยอะๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ เรามีอะไรสงสัยบ้าง นะครับถามได้ นะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวครูถามมาหน่อยเมื่อกี้เทลยังไม่ตอบกูเลยบอสก็ได้นะครับเราเรียน วิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนอะถึงเรื่องอะไรแล้วครับ
อาทิตย์นี้มันตรงวันหยุดของวิทยาศาสตร์ ก็เลยไม่ได้เรียนวิทย์ครับ
ครับแล้วอาทิตย์ที่แล้วล่ะเราจำได้ไหม พอนึกออกไหมครูแค่จะดูเฉยๆว่าเราถึงไหนแล้ว นึกไม่ออกไม่เป็นไรครับ หรือว่านึกออก
นึกไม่ออก
โอเคนึกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยว
หนังสืออยู่บ้านนะครับ
ไม่เป็นไรครับแล้วก็เดี๋ยวครูค่อยถามอาทิตย์หน้าแล้วกัน
อาทิตย์หน้า
โอเคมาพักผ่อนได้ครับ